สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมวันนี้ราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ปี 2500 ด้วยนะครับผมนี่ครับผม เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อโสธรครับผมนี่ ปี 2500 ครับผมนี่ เลี่ยมมาเก่าๆเดิมๆครับผมนี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่ โสธร 2500 ครับผมนี่ครับผม นี่เป็นรายการที่1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญจอบเล็กครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่องค์นี้ก็เลี่ยมมาพร้อมใช้งานเหมือนกันเลยนะครับผมนี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่2นะครับผม นี่ครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขติดกับผมได้เลยนะพี่นะสำหรับเย็นนี้ก็มีมาแบ่งปันครับผม2องค์400 บาทเท่านั้นครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังแบบครับผมนี่ รายการที่3ครับผมเป็นหลวงปู่ทวดหลังแบบครับผมนี่ จะเป็นรายการที่3นะครับผมนี่ ครับผม เป็นหลวงปู่ทวดหลังแบบ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่3ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นของขวัญปากน้ำในรายการที่4ครับผมของขวัญปากน้ำรายการที่4นะครับผมองค์นี้ นี่ครับผม นี่เขาเคลือบมานะครับผมองค์นี้ เป็นของขวัญปากน้ำนะครับผมนี่จะเป็นรายการที่4นะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่4ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับผมรายการที่5ครับผม นี่ครับ หลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่5ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผมนี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรรายการที่6นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม นี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผมนี่ จะเป็นรายการที่6นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่6ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมครับผมรายการที่7ครับผม นี่พระปิดตาองค์เล็กๆครับผมหลวงปู่ทิมครับผม นี่เป็นรายการที่7นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่7ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่8นะครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับรายการที่8ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม อันนี้เป็นสมเด็จแตกลายงาครับผมข้างหลังเป็นพระธาตุพนมครับผมนี่ ข้างหลังเป็นพระธาตุพนมครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผม นี่ครับหมายเลข9ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่10ครับผมหมายเลข10ครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผมนี่ เป็นหมายเลข10ครับผมเหรียญนี้ครับผม ครับหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็น กิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่หมายเลข11ครับผม นี่ครับผมจริงๆ หลวงพ่อโสธรครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข11นะครับสำหรับองค์นี้ครับผมนี่ ครับผม หมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข12ครับผม หมายเลข12ครับผมเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผมเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดครับผมนี่ มีอุตกุดหนึ่งดอกนะครับในใต้ฐาน นี่จะเป็นหมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ครับ เป็นหมายเลข13ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลข13ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาผมหลวงปู่ทิมครับผมหมายเลข14ครับผมองค์นี้ครับผมนี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมครับผมนี่เนื้อหาเก่าๆครับผม นี่นิ้วมือติดครบเลยนะครับผมนี่ เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมครับผมองค์นี้ครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผมนี่หมายเลข15ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผมเหรียญนี้ครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน วัดห้วยมงคลครับผมหมายเลข16ครับผมพร้อมกองเดิมๆเลยนะครับผมนี่ พร้อมกองเดิมๆจากวัดเลยนะครับผม จะเป็นหมายเลข16ครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน วัดห้วยมงคลครับผมนี่ นี่ครับผมวัดห้วยมงคลครับผมนี่ จะเป็นหมายเลข16ครับผมสำหรับองค์นี้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ หมายเลข16ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นหมายเลข17อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เขียนครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เขียนครับผมหมายเลข17ครับผมนี่ครับ ครับปี2523ครับผมนี่ ครับหมายเลข17ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข18อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ เป็นเหรียญเลื่อนครับผมหมายเลข18ครับผมเป็นเหรียญเลื่อน นี่ครับหมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระขุนแผนหมายเลข19ครับผมนี่ เป็นพระขุนแผน หมายเลข19ครับผมในองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลข19ผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นหมายเลขที่20อันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผมนี่ หมายเลขที่20ครับผม นี่ครับหมายเลขที่20ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดครับผมในรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ทวดหมายเลขที่21ครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขที่21นะครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม2องค์400บาทเท่านั้นนะครับผม วันนี้มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมนี่หมายเลขที่21ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่22ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่22นะครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลขที่22ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมครับผมนี่หลวงพ่อเดิมเนื้อหาเก่าๆครับผมนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่23ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับผมหมายเลขที่23ผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่24อันนี้เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายครับผมนี่ หมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผม หมายเลขที่24ครับผมสำหรับองค์นี้ครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข24ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่25ครับผม นี่เป็นเหรียญอาจารย์นำครับผมวัดดอนศาลาครับผมพัทลุงครับผม นี่เป็นหมายเลขที่25นะครับผมเป็นเหรียญอาจารย์นำครับผม นี่ครับผม นี่ครับวัดดอนศาลาครับผมพัทลุงครับผม2520ครับผม นี่ครับหมายเลขที่25ครับผมราคา250 บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมก็ add ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ